สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ เวลานี้ 4 ทุ่ม 59 นาทีค่ะนะคะทำการวางแผนการเทรดคู่ GJ นะคะในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GJ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟ GJ ในวันศุกร์ที่แล้วนะคะ จบเป็นแท่งแดงค่ะ เดี๋ยวเราย้อนดู week สักนิดนึงค่ะ week นั้นบอกว่ามีแรงขึ้นนะคะ Day นั้นบอกว่ามีแรง sell จะ sell ต้อง sell สูงนะ เพราะว่า pattern นี้คือยังถือว่ามีแรงขึ้นอยู่นะคะ H1 ค่ะสำหรับ H1 นะคะยังนะคะดูทรงนะ เดี๋ยวต้องบอกแบบนี้ GJ วันพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าลงมาที่นี่แล้วลงต่อไม่ได้จะขึ้น ถ้าลงมาที่นี่แล้วลงต่อไม่ได้จะขึ้นนะคะ มี 2 จุดค่ะแนวรับนะโค้ชแพมจะให้ 2 จุดคือนี่คือโซนแนวรับจริง ๆ มันน่าจะประมาณโซนนี้ 1 และ 2โค้ชแพมขอขยับนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้ถ้ามา 2 โซนนี้แล้วลงไม่ได้จะขึ้นค่ะ เพราะว่ารูปแบบของเขายังสามารถขึ้นได้อยู่ มันเป็นการย่อมาเพื่อแบบถ้าลงไม่ได้ก็จะขึ้น แต่ว่าตรงต้านตรงนี้อาจจะมีเบรกนิดนึงนะคะ อยู่ที่ว่าถ้ามีแรงก็ขึ้นต่อได้นะเป้าหมายก็จะทะลุต้านนี้ได้ถ้าขึ้นไปนะคะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ GJ ในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน พศ 2565 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใส ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ อ่านกราฟให้ชัดแล้วค่อยจัดเข้าทำกำไรนะคะ ถ้าไม่ชัวร์ไม่ชัดอย่าเข้า เพราะว่าจะมีโอกาสลากนะคะ เรามาหากำไรมาหาเงินจากตลาด Forex นะคะ ขอให้ศึกษาฝึกฝนเรียนรู้มากๆค่ะ และท่านจะประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ